สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นิดก็จะพามาชมบรรยากาศบ้านๆนะคะ รอบบ้านๆนะคะ ที่นิดมาขุดสระให้นะคะ ลูกค้านิดก็มาแวะมาที่บ้านท่างามนะคะ ก็เลยมาแวะชมนะคะ มาติดตามชมบรรยากาศเลยนะคะ เดี๋ยวนิดกลับกล้องก่อนนะคะ ค่ะนี่นิดจะพามาชมบรรยากาศนะคะ ที่นิดขุดสระไปนะคะ ขุดสระไปตอนหน้าแล้งนะคะขุดหน้าแล้งนะคะนี่ก็ทำมาชมนะคะ เกษตรนะคะ เลี้ยงปลานะคะปลาเยอะมากเลยนะคะ นี่จะซูมให้ดูนะคะปลา ดูจ้ะ เห็นไหมคะเห็นรูปปลาไหม นี่จะซูมให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ มันจะอาจจะลายตานะคะเนาะเนี่ย เอาปกติเนาะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย บรรยากาศบ้านๆนะคะ ก็ตรงนี้นิดมาขุดสระเองนะคะ ก็เลยมาติดตามดูว่า คุณป้านะคะทำยังไงบ้างนะคะขุดสระไปแล้วทำมีประโยชน์อะไรบ้างในการขุดสระนะคะ เพราะว่าขุดสระเราก็เสียตังค์แล้วนะคะ ก็เลยแวะมานะคะ แวะมาชมว่า ทำอะไรบ้างนะคะ ก็เลี้ยงปลานะคะ มีเลี้ยงปลานะคะปลาเยอะมากเลยนะคะ สุดยอดเลย ก็ทำที่กั้นไว้ด้วยนะคะ ค่ะ กลัวปลาออกนะคะเนาะ สุดยอดจริงๆนะคะปลาเยอะมากเลย ดูนะคะ นิดมองอาจจะเป็นปลานิลนะคะปลานิลเยอะมากเลย สุดยอดจริงๆค่ะ นี่เกษตรผสมผสานก็มีทั้งตะไคร้นะคะ เลี้ยงวัวด้วยนะคะ บ้านเขาเลี้ยงวัวด้วยนะคะ ค่ะ ขุดสระหนึ่งบ่อแล้วก็ เจาะน้ำนะคะ เจาะน้ำทำแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ค่ะก็มีปลูกกล้วยนะคะ มีกล้วยมีทุเรียนนะคะ มีข่ามีตะไคร้นะคะ มีเกือบทุกอย่างเลยนะคะค่ะ ข้างในนู่นนะคะ ค่ะ นี่ก็พามาชมบรรยากาศบ้านๆนะคะ ค่ะ ค่ะ มีเลี้ยงวัวด้วยนะคะ ค่ะ นี่ก็มาติดตามดูนะคะ ว่านี่มาขุดสระให้คุณป้าแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็คุณป้าก็เลี้ยงป้านะคะ ค่ะทำไว้ดีมากเลยนะคะ ของคุณป้านะ ทำไว้ดีมากเลย สุดยอดจริงๆปลาก็เยอะมากนะคะ สุดยอด ค่ะ นี่เป็นผลงานนะคะ มาชมนะคะ อันนี้บ่อที่ขุดยากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็น หินนะคะ หินหลายชั้นนะคะ นี่ต้องใช้เวลาทั้งวันเลยนะคะ 1 วันเต็มๆแบบ ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะคะ หินนี่ออกแสงนะคะ แผ่นดินแผ่นนะคะ มันเป็น หินนะคะ เป็นชั้นหินแต่ก็แมคโครก็สามารถเจาะลงไปได้นะคะ มันหินไม่แผ่นใหญ่เท่าไหร่ก็ค่ะ ตอนที่นิดมา ตอนนั้นนี่ก็มาขุดนะคะโกเบนะคะ ใช้รถโกเบมาขุดนะคะ ตอนนั้น นิด บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลี้ยงวัวนะคะ เลี้ยงวัวเยอะอยู่นะคะ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6นะคะเนาะค่ะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ นี่ก็จะพามาชมนะคะค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ปลูกตะไคร้แล้วก็มีต้นทุเรียนด้วยนะคะ ต้นทุเรียนเงาะมั่งค่ะทุเรียน ค่ะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียน อันนี้สงสัยจะเป็นต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะ นี่ต้นมะม่วงเนาะ อ๋อทุเรียน มีเยอะนะคะวันนี้นิดพามาชมบรรยากาศบ้านๆนะคะ ตรงนี้นะคะขุดสระแล้วก็เจาะน้ำใช้แผงโซลาร์เซลล์นะคะ3แผงใหญ่นะคะ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะค่ะ อันนี้เป็นคอกวัวนะคะ คอกวัวที่คุณป้าเขาจะกางมุ้งให้ด้วยนะคะ กางมุ้งให้ด้วย ก็จะดีนะคะกันยุงนะคะ กันแมลงนะคะ ค่ะ ค่ะทำ แบบเกษตรสมบูรณ์เลยนะคะ ทำกางมุ้งให้ด้วยนะคะ ค่ะ ตัว นี่ก็จะพามาชมนะคะ ชมสวนนะคะ ประมาณนี้นะคะ อย่างดีเลยนะคะคอกวัวนะคะ อย่างดีเลยคอกวัวนี่ก็จะพามาชม อันนี้เป็นแท่งน้ำนะคะ แท่งน้ำ แล้วก็จะพาไปชมสวนนะคะ มาตามกันเลยนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ แผงใหญ่มากเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนค่ะ เรามาชมกันนะคะว่า เขาทำอะไรกันนะคะ ค่ะ โอ้สะท้อนแสงนะคะเนาะ อันนี้มีข่านะคะ มีข่ามีกระเจียวนะคะ แล้วก็มีเผือกด้วยนะคะข้างใน มีกระเจียวด้วยนะคะ กระเจียว ฝั่งนี้ก็จะเป็น มันเทศนะคะ แล้วก็ผลไม้อีกหลายอย่างนะคะ ก็มีถั่วนะคะ ต้นถั่วค่ะ น่าสนใจมาก เดี๋ยวนี้จะพามาชมรอบๆนะคะ ค่ะ วันนี้นิดพามาชมบรรยากาศบ้านๆนะคะ สุดยอดจริงๆนี่ชอบบรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ เลี้ยงวัวแล้วก็กางมุ้งให้วัวด้วยนะคะ เนี่ย หญ้านี่ก็จะเกี่ยวมาเป็นคันรถเลยนะคะ ใช้เครื่องนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น ไร่นาสวนผสมนะคะ ตรงนั้นจะดำนานะคะ ดำนา ตรงนี้จะเป็นต้นนะคะ ต้นยางนะคะ ต้นยางนานะคะ ผสมเชื้อเห็ดละโงกนะคะ เดี๋ยวพอมันโตแล้วนี่ก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือสวนที่นิดมาทำนะคะ บ้านหลังโน้นคือเมื่อเช้านี้เอาไมคโครมา ปรับพื้นที่ให้นะคะ บ้านหลังสวยๆโน่นนะคะ นี่จะซูมให้ดูค่ะ บ้านคุณป้าอ้วนนะคะ คุณป้าอ้วนก็อยู่ประเทศ เยอรมนีนะคะค่ะ นี่เป็นไร่นาสวนผสมนะคะ มีทั้งที่นาดำนาแล้วก็ ปลูกนะคะ ปลูกต้นยางนาผสมเชื้อเห็ดละโงกด้วยนะคะ นี่ค่ะต้นยางนา ต้นยางนาผสมเชื้อเห็ดละโงก ถ้ามันโตแล้วนี้ก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกทีนะคะ อันนี้เป็นต้นยางนาผสมเชื้อเห็ดละโงกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ ไร่นาสวนผสมจริงๆนะคะ มี เกือบทุกอย่างนะคะ มีต้นยางนา มีต้นม่วงนะคะ มีทุเรียนนะคะ มะละกอมีหมดนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ บรรยากาศนี้ก็ บรรยากาศฝั่งนี้นะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศบ้านๆเลยนะคะ คุณบัว ค่ะ หลังจากที่นี่มาขุดสระให้คุณป้าแล้วนี่ก็มา ชมนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ การ มาดูนะคะ ดู ก็มา ดูว่าเป็นยังไงบ้างขุดสระไปแล้วนะคะ ก็คุณ ค่ะ อันนี้ก็จะมาถ่ายบรรยากาศนาให้ชมนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย บรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้นิดก็มาแวะนะคะ เยี่ยมคุณป้านะคะ ที่นิด ขุดสระให้ก็ สวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าป้าเขาก็เลี้ยงปลานะคะ อันนี้จะเป็นเถียงนานะคะ เถียงนาคุณป้าเขานะคะ ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านของคุณป้าอ้วน ก็เขาเป็นญาติกันนะคะ กับคุณป้าอ้วนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องนิตยาชาแนลบ้านสอ สวัสดีค่ะ